สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรากับร่วมมิตรอาหารไทยแปรรูป ซึ่งเป็นวิสาหกิจชุมชนที่ได้เข้าร่วมโครงการกับเรา เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยสอบถามกันดีกว่าว่า วิสาหกิจชุมชนแห่งนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ป
สวัสูดีค่ะ
ค่ะ วันนี้หนูขอสอบถามหน่อยได้ไหมคะว่าประวัติความเป็นมาของปลาสลิดพี่เนี่ยเริ่มมาจากจุดไหนคะ
ค่ะจริงๆแล้วปลาสลิดนี้เป็นปลาสลิดบางบ่อค่ะจริงๆแล้วเราก็อยู่ในเขตของบางบ่อวัดหงทองนะคะแต่ว่ามันมีปัญหาเกิดกรณีที่ว่า ถูกเวนคืนที่ก็เลยไม่มีพื้นที่ทำเพราะเราต้องการขออย.มันก็เลยต้องการใช้พื้นที่ในการสร้างโดมตากปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลับมาอยู่ที่บ้านที่สนามชัยเขตเนี่ยค่ะแล้วก็เลยร่วมคือคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มว่าอยากจะทำให้เกิดเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะก็คืออยากจะมีรายได้ร่วมกันในกลุ่มในพื้นที่จังหวัดก็เลยร่วมกันทำค่ะจุดเด่นคือเราเน้นตั้งแต่เรื่องปลานะคะอย่างปลาที่เราเอามาเนี่ยก็คือต้องเป็นปลาน้ำก่อยแล้วรสชาติหรืออะไรเงี้ยค่ะกระบวนการหมักเราต้องหมักต้นตำรับคนบางบ่อมันจะเป็นเรื่องของปลาคือความสดสะอาดอร่อยแล้วก็ปลาไม่เค็ม นะคะเพราะเราจะไม่ใช้วิธีการดองน้ำเกลือเพราะนั้นปลามันจะไม่เค็มมันจะเป็นเค็มธรรมชาติของน้ำก่อย
พี่มีช่องทางการขายทางช่องทางไหนบ้างคะเนี่ย
ก็ตอนนี้ก็จะมีทั้งในเรื่องของเพจนะคะเพจ Facebook แล้วก็ Line OA แล้วก็ทาง Line เว็บไซต์ใช่ค่ะ
เว็บไซต์นะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะคือถ้ามันอยู่ในซีนอย่างเงี้ยมันจะเก็บได้นานแล้วเวลาที่เราส่งลูกค้าเราก็จะส่งแบบเนี้ยแล้วใส่ลังโฟม เพราะว่าเวลาไปถึงลูกค้าคืนหนึ่งปลามันจะยังเย็นอยู่ลูกค้าสามารถจะล้างและทอดได้เลย
ผมเพิ่งรู้นะคะปลาสลิดมันเก็บแบบนี้ได้
ก็คือมันจะไม่เสียรสชาติ ใช่ค่ะใช่มัน
มันต้องอยู่ได้นาน ค่ะแล้วนอกจากนี้เนี่ยยังไปแปรรูปในช่องทางไหนได้อีกบ้างคะเนี่ย
ค่ะก็มีจะเอามาแปรรูปในเรื่องของทำเป็นแร่ก้างทอดกรอบนะคะแล้วก็ทำเป็นสลิดโลแล้วก็มีในเรื่องของตัวน้ำพริกค่ะน้ำพริกนี่ก็จะเป็นนางเอกเหมือนกันค่ะออเดอร์จะมาตลอด
อ๋อนี่นะคือน้ำพริกจากปลาสลิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นน้ำพริกนรกโลกันนะคะ
อืมน่ากินมากเลยนะ ค่ะ ต้องขอขอบคุณโครงการบูรณาการประชารัฐร่วมใจพัฒนาวิสาหกิจและเศรษฐกิจชุมชนสู่ Digital Market ระดับสากล
ขอบคุณนะคะ โครงการดีๆได้มาอบรมแล้วก็ได้มาให้ความรู้แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราก็เก่งขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับโครงการนี้ค่ะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่ปูมากๆนะคะวันนี้ ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะยินดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ